สูตรขึ้นแล้วนะทุกคนนะสูตรบอกไป banker ค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้คือสูตรเพสูตรค่ายเซ็กซี่นะทุกคนนะมาเร็วมาก เออถึงจะมาไม่ทุกรอบทุกตานะทุกคนนะแต่ก็ถือว่ามาเร็วกว่า กว่าแบบเมื่อก่อนมากนะทุกคนนะ แล้วก็แม่นมากด้วยเดี๋ยวนี้ ป๊อกดิสวยงามทุกคนโอเค ป๊อกเก้ามาอีกสวยๆค่ะบวกมาอีกสามร้อยสี่บาท โอ้ฉ่ำนะทุกคนนะสำหรับใครที่สนใจสามารถตามมาได้เลยนะทุกคนนะมาลองได้นะทุกคนนะมีคนบวกกันไปแบบจึ้งมากนะทุกคนนะมีมารีวิวกันเยอะมาก ใครที่อยากได้สูตรก็สามารถตามมาได้เลย หรือว่าจะทักมาขอรีวิวคนที่เล่นจริงได้นะทุกคนนะ สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับน้องมาเลยเช่นเคยนะทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาที่ตามสูตร เอ ไอ บาคาร่าค่ายเซ็กซี่กันเหมือนเดิมนะทุกคนนะวันนี้ทุนก็สามร้อยเหมือนเดิมเลยทุกคน เอออ่ะไม้แรกเราขอไป banker เกือบไม่ทันนะ วิธีดูก็ดูเขาไพ่กับเขาสูตรให้ตรงกันด้วยนะทุกคนนะ อย่าลืมนะจ๊ะ โอ้ยสองแต้ม ขอไปอีกตัว เออ อย่าดึงแปดนะขอร้อง โอเคเจ็ดเข้าสวยงามมาก เป็นไง อ่ะรอบแรกบวกมาร้อยเก้าสิบถือว่าสวยงามนะทุกคนนะ ขึ้นมาสี่ร้อยเก้าสิบ โอเค ไปกันเรื่อยๆเลยแล้วกันนะทุกคนนะ อ่ะรอบนี้สูตรบอกไป banker จ้า จัด banker ไปอีกสามร้อยอ่ะขอไปหมดเลยเออสามร้อยเก้าสิบเลยแล้วกัน ว่าจะไปหมดนะไม่หมดเหลือไว้ร้อยหนึ่ง มา เจ็ด โอเค ยังไง ขอไปอีกตัว โอเค สวยงามมากทุกคน รอบนี้ก็บวกมาอีกเจ็ดร้อยหกสิบอุ้ยเจ็ดอุ้ยเจ็ดร้อยเขาว่า อ๋อ รวมทุน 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 สวยงามแล้วทุกคนนะ ขึ้นมาแปดร้อยแล้ว สุดจริงว่ะ ใครสนใจอยากได้สูตรสามารถตามมาได้เลยนะทุกคนนะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าแชทมาก็ได้ แอท เอ็ม ดี สี่ สี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถตามมาได้เลยเด้อ อ่ะ รอสูตรสักครู่นะทุกคนนะ โอ้โห น่าจะไม่ทันแล้วนะรอบนี้ อ่ะ ปล่อยมันไป โอ้เพิ่งขึ้นนะ banker ยังไง อือหือบอดกับบอด ขอไปอีก โอ้สาม สรุปขอบเข้าฝั่งนี้ ปึ้งว่าแล้วไง โอ้โห รอบนี้ player นะทุกคนนะ อ่ะ สวยงามทุกคน รอสูตรสักครู่นะ เดี๋ยวเราก็จะรอสูตรกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้ขึ้นมาแปดร้อยหกสิบแล้วทุกคน มา สูตรขึ้นสิ สูตรยังไม่มานะทุกคน มันต้องรอให้ player ขึ้นตรงข้างล่างก่อน อ่ะ ขึ้นแล้ว โอเคทุกคน รอบนี้สูตรบอกไล banker นะ จัดไปค่ะ รอบนี้ขออัดไปที่ banker ไปสี่ร้อยอ่ะ ขอติดเสมอโบนัสแล้วก็ไพ่คู่ โอเค เดิมพันไปเลยจ้ะ มา ขอสวยๆโห ทุกคนเจ็ดเสมอนะไม้นี้ โอเค เราได้เสมออยู่ โอเค บวกร้อยหนึ่งกำไรร้อยหนึ่งนะทุกคนนะวันนี้ รอบนี้รอบนี้ ขึ้นมาเก้าร้อยหกสิบ ฉ่ำมาก แล้วขึ้นเสมอแล้วสูตรมันจะรอไหมเนี่ย ยังไง โอ้โห สูตรยังไม่ขึ้นนะทุกคนนะ รอบนี้ก็น่าจะไม่ทันอีกแล้ว อ่ะ ปล่อยผ่านไปละกัน ดูเชิงเขาไพ่ละกันนะทุกคนนะ คิดซะว่าเรารอดูเขาไพ่ อ่ะ มันเพิ่งขึ้น banker เขาว่า โอ้โห ไพ่คู่รอบนี้ ทุกคนเสียดายว่ะ รอบนี้เราไม่ได้ลงนะ แล้วได้ไพ่คู่ด้วยนะ ไพ่ไพ่คู่ ไพ่คู่ มา